ในใจกลางเมืองเพชรบุรี ณ สำนักงานทนายความสมศักดิ์ ทนายความ แสงไฟสว่างจ้าบนโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสารกองโต ทนายสมศักดิ์ทอดสายตาอ่านสำนวนคดีของนายเอกภพ ผู้ถูกกล่าวหาในคดีจำหน่ายยาบ้า ใบหน้าของเขาครุ่นคิดอย่างหนัก เมื่อพลิกดูรายละเอียดคำฟ้องของอัยการโจทก์ระบุเพียงข้อหาจำหน่ายยาเสพติด โดยมิได้ฟ้องในข้อหาครอบครองเพื่อเสพ ซึ่งเป็นจุดที่ทนายสมศักดิ์เห็นช่องทางในการต่อสู้คดี สิชา เตรียมเอกสารทั้งหมดให้พร้อมนะ ทนายสมศักดิ์หันไปบอกสิชา เลขาประจำสำนักงาน พรุ่งนี้เราต้องพร้อมที่สุด วันพิจารณาคดี บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทนายสมศักดิ์และนายเอกภพนั่งอยู่ฝั่งจำเลย ตรงข้ามคืออัยการโจทก์ผู้ทรงภูมิความรู้ และพยานโจทก์ที่นั่งรอการซักถาม เชิญพยานโจทก์เบิกความค่ะ เสียงผู้พิพากษาดังกังวาน พยานโจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เริ่มให้การถึงเหตุการณ์การจับกุม และการตรวจค้นที่พบยาเสพติดในครอบครองของนายเอกภพ พยานยืนยันใช่ไหมว่า ยาเสพติดที่พบเป็นยาบ้าที่เตรียมไว้เพื่อจำหน่าย ทนายสมศักดิ์เริ่มการซักค้านน้ำเสียงหนักแน่น ครับ เห็นได้จากจำนวนที่ค่อนข้างมาก และการแบ่งบรรจุ พยานโจทก์ตอบอย่างมั่นใจ แล้วพยานได้สอบสวนหรือตรวจสอบเพิ่มเติมหรือไม่ว่า จำเลยมีการใช้ยาเสพติดด้วย ทนายสมศักดิ์ถามต่อ โดยเน้นย้ำคำว่าใช้ พยานโจทก์อึกอักเล็กน้อย ไม่ได้ระบุในสำนวนครับ แต่ปริมาณที่พบบ่งชี้ถึงการจำหน่าย หากจำเลยมีพฤติกรรมเสพยาด้วย พยานไม่คิดว่าการครอบครองยาเสพติดจำนวนดังกล่าว อาจเป็นการครอบครองเพื่อเสพในบริบทของการติดยาด้วยหรือ ทนายสมศักดิ์ต้อน อัยการโจทก์ลุกขึ้นประท้วง ค้านครับ คำถามนี้เป็นการคาดเดาและไม่เกี่ยวข้องกับข้อหาที่ฟ้อง ให้ทนายถามต่อได้ ผู้พิพากษาตัดสิน ทนายสมศักดิ์ยิ้มมุมปาก จำเลยให้การปฏิเสธข้อหาจำหน่ายมาโดยตลอด และยืนยันว่ามีไว้เพื่อเสพเท่านั้น พยานไม่ได้สืบสวนประเด็นนี้อย่างละเอียด ท่านจะสรุปได้อย่างไรว่า จำเลยมีเจตนาจำหน่าย พยานโจทก์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่าเป็นดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ครับ ต่อมาเป็นการซักถามนายเอกภพจำเลย จำเลยยืนยันใช่ไหมว่า ยาบ้าที่พบมีไว้เพื่อเสพเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจำหน่าย ทนายสมศักดิ์ถามจำเลยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ครับ ผมติดยาครับ ซื้อมาเพื่อเสพเอง ไม่ได้คิดจะขายใคร นายเอกภพตอบเสียงสั่นเครือ อัยการโจทก์ลุกขึ้นซักค้านทันที หากจำเลยติดยา เหตุใดจึงไม่เคยเข้ารับการบำบัดรักษา ผมเคยคิดจะไปครับ แต่ยังไม่มีโอกาส อัยการโจทก์ยิ้มเยาะ หรือเป็นเพราะจำเลยไม่ได้เสพ แต่เป็นผู้จำหน่ายจึงไม่จำเป็นต้องบำบัด ค้านครับ คำถามนี้เป็นการชี้นำและดูถูกจำเลย ทนายสมศักดิ์ประท้วง การหักล้างด้วยวาทศิลป์ดำเนินไปอย่างเข้มข้น อัยการโจทก์พยายามชี้ให้เห็นถึงพฤติการที่บ่งชี้ว่านายเอกภพมีเจตนาจำหน่าย ทว่าทนายสมศักดิ์ก็พยายามยืนยันว่า การที่โจทก์ได้ไม่ฟ้องในข้อหาครอบครองเพื่อเสพ แสดงให้เห็นว่าโจทก์เองก็ไม่ได้มีพยานหลักฐานที่ชัดเจน ว่าจำเลยมีเจตนาจำหน่ายเพียงอย่างเดียว สองเดือนต่อมา ในวันอ่านคำพิพากษา ทนายสมศักดิ์และนายเอกภพเดินทางมาศาลด้วยความหวังและประหวั่นพรั่นพรึง สิชายืนอยู่ไม่ห่างด้วยความลุ้นระทึก ผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษาด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด พิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์แล้ว โจทก์นำสืบเพียงว่าจำเลยมียาเสพติดไว้ในครอบครองจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นพยานหลักฐานที่สามารถตีความได้ทั้งการมีไว้เพื่อจำหน่าย และการมีไว้เพื่อเสพ โดยโจทก์มิได้ฟ้องจำเลยในข้อหามีไว้เพื่อเสพแต่อย่างใด และมิได้นำสืบพยานหลักฐานอื่นใดที่ชัดเจนเพียงพอให้ศาลเชื่อได้ว่าจำเลยมีเจตนาจำหน่ายเพียงอย่างเดียว ดังนั้น พยานหลักฐานโจทก์จึงยังไม่เพียงพอที่จะลงโทษจำเลยในข้อหาจำหน่ายยาบ้าได้ จึงพิพากษายกฟ้องโจทก์ปล่อยตัวจำเลยจากข้อกล่าวหา และให้จำเลยพ้นจากพันธกรณีในคดีนี้ สิ้นเสียงผู้พิพากษา นายเอกภพถึงกับทรุดลงด้วยความโล่งอก น้ำตาไหลอาบแก้ม ทนายสมศักดิ์ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ สิชาถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความสุขที่เห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นในที่สุด คดีนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า การต่อสู้คดีในศาลไม่ใช่เพียงการนำเสนอข้อเท็จจริง แต่เป็นการชิงไหวพริบ การใช้ปฏิภาณและการค้นหาช่องทางทางกฎหมายที่ถูกต้อง เพื่อนำมาซึ่งความยุติธรรมสูงสุดแก่ลูกความ